เลนาดื้อไหมคะ เลนาดื้อไหมคะ ฮะ No ดื้อไหมคะ ดื้อไหม เจ็บเหรอ เจ็บ อีใต้ ไหน โนโน่ทำไง อะไรขอถ่ายหน่อยสิ ถ่ายหน่อย ยิ้มหวาน คาวาอี้ทำไงคะ ไหนคาวาอี้สิ คาวาอี้ เอ้ยไม่จิ้มจิ ฮือทำไง ฮือไหนไม่โกโนไม่โกโนโกเนโกจัง あなたのお家はどこですか？お家は聞いてもわからない。名前は聞いてもわからない。にゃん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 。はい。เก่งจังเลย ไปนะคะ บ๊ายบาย ไปอาบน้ำก่อนให้บ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊อ่ะจุ๊ อ่ะไอ้เก่งจังเลย